ติวสอบจำนวนจริงนะครับของม.4 นะ อันนี้เป็นข้อที่ 2 จากทั้งหมด 20 ข้อนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของแผนผังระบบจำนวน ใครที่ยังไม่ดูข้อ 1 ไปดูก่อนดีไหมนะครับ เพราะครูก๊อบอธิบายแผนผังของจำนวนไว้ว่าตรรกยะเป็นไงอตรรกยะเป็นไงนะครับ จะได้เอามาตอบคำถามข้อนี้ได้เนาะ แต่ว่าครูก๊อบขอไม่อธิบายซ้ำเดี๋ยวจะทำให้น้องๆเสียเวลานะครับ จะเอาความรู้มาใช้เลย ข้อ 2 นะครับ เขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะกขข้องอถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนะฮะ เริ่มต้นจากข้อกอไก่ square root ของลบ9ยกกำลัง2เป็นจำนวนเต็มลบ <laughs> ข้อนี้ผิดกันเยอะ ดูเหมือนง่ายใช่ไหมเหมือนพิมพ์นิยมเนาะ เวลาน้องๆเคยเจอ square root ตัวนี้ใช่ไหมอุ้ยเส้นเบิ่มเลย เราเคยเจอ square root ลักษณะนี้ใช่ไหม สูตรที่น้องๆจำมาคืออะไร a คูณ a ออกมาได้ a ใช่ปะ อันนี้มันผิดนะไอ้เจ้าสูตรนี้มันผิดนะมันใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างแล้วแต่เลขนะครับแต่ที่ถูกแล้วเป็นยังไงที่ถูกแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ a คูณ a เมื่อถอดออกมาจะต้องเป็นค่าสัมบูรณ์ของ a อันนี้ถูกจำอันนี้ไปใช้ดีกว่า นะครับกรณีที่มันเป็นรากคู่หรือรากที่2รากที่4รากที่6ตอบแบบนี้ทุกอันเลยเช่นรากที่4ของ a กำลัง4ก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ของ a นะครับ ดังนั้นในข้อนี้เนี่ยที่ถูกเป็นยังไงที่ถูกก็คือ square root ของลบ9แล้วยกกำลัง2เมื่อถอดออกมาจะต้องมีค่าสัมบูรณ์ของลบ9แล้วจึงตอบว่าได้9ซึ่งเป็นค่าบวก <laughs> โอเคไหมเป็นค่าบวกแต่กอไก่เขาบอกว่าเป็นลบเขาพูดผิดนะ เพราะว่าสูตรที่ถูกคือตรงนี้นะครูก็บอกแล้วนะ สูตรที่ถูกคืออันนี้นะ โอเคไหมฮะ ใครที่เคยจำมาว่าเหมือนกัน2ตัวออกมาได้1ตัวเนี่ยคุณครูเขาไม่ได้สอนผิดแต่เขาสอนแบบย่อ พอเขาสอนแบบย่อมันจะใช้ได้กับเลขบางชนิดเช่นใช้ได้เมื่อ a มากกว่า0เท่านั้นนะครับเนี่ยไอ้เจ้าเคสแบบนี้ที่มันออกมาเป็นเลขอ่ะมันใช้ได้ก็ต่อเมื่อ a จะต้องเป็นเลขบวกหรือ a เป็นเลข0ก็ได้แต่ a เป็นลบ2ตัวไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าใช้แบบนี้เนาะต้องใช้แบบอันล่างนี้ใช้ได้ทุกกรณี โอเคนะครับ ต่อมาข้อขอไข่เอาละเข้าสู่ระบบจำนวนกันนะครับเขาบอกว่า ไอ้เจ้าจำนวนแบบนี้อ่านเป็นไหม อ่านเป็นไหมเขาบอกว่า 3.253429429 ซ้ำ เวลาอันไหนซ้ำต้องพูด2รอบน้องๆจำไว้นะคำอ่านนะคำอ่าน อย่างอันนี้อ่านว่า429 429ซ้ำซึ่งความหมายมันก็คืออะไรรู้ไหมมันคือการต่อด้วย 9 4 2 9 4 2 9 ไม่จบและซ้ำไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ เลขที่อยู่ระหว่างจุด 2 จุดก็ถือว่าเป็นเลขที่ถูกซ้ำไปด้วย คือมันเป็นจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนั่นเอง โอเคไหมทศนิยมซ้ำ ทีนี้ครูก๊อบจะถามว่า ทศนิยมซ้ำเนี่ยนับเป็นจำนวนตรรกยะไหม ถ้าใครดูข้อที่ 1 มาแล้วจะตอบได้เลยนะฮะคำตอบก็คือ เป็นจำนวนตรรกยะ มีใครตอบผิดไหม เป็นจำนวนตรรกยะนะ ทศนิยมซ้ำถูกต้อง โอเคไหมถึงบอกว่าให้ไปดูข้อ 1 มาก่อนไง คือตรรกยะเนี่ยมันแปลว่าเศษส่วนนะครับครูก๊อบแปลเอาไว้แล้วในข้อ1นะฮะตรรกยะเนี่ยมันแปลว่าเศษส่วน ดังนั้น อะไรที่เขียนเป็นเศษส่วนได้เขานับเป็นตรรกยะหมดนะครับ ทศนิยมซ้ำเนี่ยอย่างเช่นอ่ะ 0.3 ซ้ำเนี่ยมันก็คือเศษ1ส่วน3พอมันเป็นเศษส่วนได้อะมันก็เขียนเป็นตรรกมันก็ถือว่าเป็นตรรกยะ หรืออย่างเช่นอะไรฮะทศนิยมรู้จบ 0.5 ก็คือเศษ1ส่วน2ก็เป็นตรรกยะอีกอย่างเงี้ย นะครับตอนนี้ข้อนี้มันเป็นทศนิยมซ้ำมันก็เลยจัดเป็นตรรกยะ จำไว้นะ ทศนิยมซ้ำเป็นตรรกยะ ต่อมาข้อคอควาย ข้อคอควาย 3.141592653 เป็นจำนวนตรรกยะใช่หรือไม่ เลขคุ้นๆไหม นะฮะ สิ่งแรกที่น้องๆต้องสังเกตคืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่ว่าเลขมันมีค่าเท่าไหร่ ไม่ต้องดูหรอกว่ามันเท่าไหร่ แต่ให้ดูลักษณะโดยรวมว่า ข้อนี้มันเป็นทศนิยม รู้จบ เห็นไหม ยังไม่ต้องรู้หรอกว่ามันคือเลขอะไร มันเหมือนพายมาก แต่มันไม่ใช่พาย เพราะอะไร เพราะมันจบ ถ้าเป็นพายมันจะต้องไม่จบ ไม่ซ้ำ อันเนี้ยมันไม่ต้อง มันถึงมันจะไม่ซ้ำ แต่มันจบ ทศนิยมรู้จบจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ครับน้องๆ ดังนั้นทศนิยมรู้จบถือว่าเป็นตรรกยะ ข้อนี้ก็ถูก ทันไหม เมื่อกี้อะไรนะ อะไรแวบๆตรรกยะนะ ขอไข่อีกทีนึงนะ ขอไข่คอควายนะ ขอไข่เนี่ยทศนิยมรู้จบทศนิยมซ้ำ <laughs> พูดผิดเลย ทศนิยมซ้ำถือเป็นตรรกยะ คอควายทศนิยมรู้จบถือเป็นตรรกยะ เพราะอะไรฮะ เพราะทั้งคู่เขียนเป็นเศษส่วนได้ครับ โอเคไหม ถ้าใครเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ เลขไหนที่ไม่ใช่เศษส่วน นะครับ จะถูก จัดไว้ในพวกอตรรกยะ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้ององู โอ้โห นี่ผิดแบบพิมพ์นิยมเหมือนกันนะ สังเกตข้ององูนะ ใช้เครื่องหมายเท่ากับเป๊ะๆเลย เป๊ะๆเลย ก็เหมือนเดิมอ่ะ ใครที่ดูข้อ1มาแล้วจะเก็ต คืออะไรเนี่ย ข้ององูถูกหรือผิด น้องๆตอบได้ไหม พายเท่ากับ22/7ถูกหรือผิด ครูก๊อบว่าต้องมีคนตอบ ผิดมั้งอะ <laughs> ตอบผิดหมายถึงว่าตอบไม่ตรงความจริง นะฮะคืองี้ครับน้องๆครับค่าพายมันคืออะไรฮะ ค่าพายมันคือเลขที่มันเป็นทศนิยม 3.141592653 ไม่จบไม่สิ้นไม่ซ้ำไปเป็นล้านล้านตำแหน่ง แสดงว่าค่าพายเนี่ยมันจัดเป็นอตรรกยะนะครับน้องๆ ใช่ปะ ใช่ปะเพราะอะไรเพราะมันเป็นทศนิยมไม่จบไม่ซ้ำมันเขียนเศษส่วนไม่ได้ อันนี้เป็นอตรรกยะ แต่น้องๆครับ22ส่วน7มันฟ้องคาตาเลยว่ามันเป็นเศษส่วนใช่ปะ แปลว่ามันคือจำนวนตรรกยะถูกไหมฮะ22ส่วน7เป็นเศษส่วนมันเป็นตรรกยะในขณะที่พาย เป็นอตรรกยะดังนั้นมันเท่ากันได้ไหม ไม่ได้นะครับมันเท่ากันไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหม นะหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าพายคือ22ส่วน7แท้จริงแล้วนะครับในที่สุดความจริงก็เปิดเผยความจริงก็คือ มันเป็นจำนวนคนละชนิดกัน นะฮะมันเป็นจำนวนคนละชนิดกัน มันจึงเท่ากันไม่ได้ ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะโต้แย้งโต้เถียงครูก๊อบบอกว่าเอ้าแล้วที่ตอนป.6 อ่ะ ที่คุณครูเขาสอนมา ว่าค่าพายอ่ะเหรอให้แทนด้วย22ส่วน7ความหมายมันคืออย่างนี้น้องๆดูนะมันคือค่าประมาณ เขาต้องใช้สัญลักษณ์หยักๆนะฮะเขาต้องใช้สัญลักษณ์แบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้เท่ากันมันคือค่าประมาณและมันเท่ากันแค่ไหนรู้ว่า มันเท่ากันแค่ 3.14 เนี่ยมันจะเท่ากันแค่เนี้ย ที่เหลือเนี่ยไปแล้วฮะต่างคนต่างไปแล้วไม่เท่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าอ๋อ เอา22ส่วน7ไปให้เด็กๆคิดก่อนเนาะตอนประถมคิดเลขง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวตอนม.ปลาย ค่อยมาทักผิดทักถูกอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นตอนนี้น้องๆต้องรู้แล้วต้องชัดเจนแล้วว่า22ส่วน7เป็นตรรกยะ นะฮะส่วนพายเป็นอตรรกยะมีความไม่เท่ากันแน่นอน โอเคไหมฮะมันเป็นจำนวนคนละประเภท สรุป <laughs> ทำไมต้องเหน่อสรุปคือกขคงเนี่ยถูก2ข้อผิด2ข้อ คำถามคือเป็นจริงกี่ข้อความตอบเท่าไหร่2ข้อความช้อยที่3เข้าใจไหมครับ นะฮะ นี่ก็คือเรื่องของระบบจำนวนที่ดูเหมือนง่ายอ่ะแต่ต้องเข้าใจจริงๆนะเบสิกน้องๆต้องแน่นๆจริงๆนะจะได้ไม่เสียคะแนนคือไอ้แบบนี้มันไม่ได้แปลว่าแบบ มันเป็นเรื่องเล็กมันจุกจิกนู่นนี่นั่นอย่าลืมนะ น้องๆไปแก้สมการข้อยากๆกับน้องๆตอบข้อนี้ให้ถูก มันได้คะแนนเท่ากันนะ อย่าลืมนะ มันมีความสำคัญเท่ากันนะไอ้เจ้าแผนผังจำนวนเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามดูข้อ1ไหมข้อ1ครูก๊อบอธิบายไว้อย่างเงี้ย เนี่ยข้อ1เนี่ยครูก๊อบอธิบายไว้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแนะนำให้กลับไปดูคำอธิบายในข้อ1นะฮะ โอเคครับข้อนี้ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนจำนวนประเภทไหนเป็นตรรกยะเป็นอตรรกยะนะครับคอมเมนต์ถามครูก๊อบได้นะจะได้กระจ่างแล้วจะได้มีความมั่นใจในการไปสอบโอเคไหมครับ นี่คือข้อที่2ในเรื่องจำนวนจริงซึ่งมีทั้งหมด20ข้อนะครับติดตามกันไปนะกดติดตามเอาไว้นะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนนะให้เข้ามาดูได้ นะบางทีขี้เกียจอธิบายให้เพื่อนฟังโยนคลิปครูก๊อบให้ดูก็ได้ <laughs> โอเคไหมอ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเป็นกำลังใจให้กันกดคอมเมนต์ กดถูกใจพิมพ์คอมเมนต์ดีๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับถ้าไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ แค่นี้ครูก๊อบก็ดีใจแล้วนะฮะแล้วเจอกันในข้อที่3ครับข้อที่2จบแล้วสวัสดีครับ